คือวันนี้เป็นวันแรกที่มาถ่ายโปสเตอร์ก็รู้คร่าวๆว่าเราเล่นเป็นดีเจเป็นดีเจแบบพูดมากปากหมากัดเข้าไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่เวลาเจอเจอเข้าจริงๆหรือว่าเจอผีอะไรเงี้ยก็ก็คงจะอันนี้ผมยังไม่ได้ตีความต้องต้องพยายามตีความอีกทีหนึ่งก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆลองลองให้พี่เขาดูไปเรื่อยว่าเขาจะซื้ออันไหนมากกว่า
ครับ comedy ครับ
Action ครับ
แรงๆกว่านี้ครับแรงๆกว่านี้ครับ cut ครับ
Action ครับ
ปัง
Scenario ท้าคุณมาสัมผัสประสบการณ์เขย่าวขวัญแบบใกล้ชิดติดขอบเวที เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ละครเวทีที่จะทำให้คุณช็อกแบบสี่มิติ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ เริ่มแสดง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา